สวัสดีครับท่านผู้ชมประเด็นข่าวเล่าความจริงประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำท่านผู้ชมไปดูป้ายชื่อผู้บริจาคเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทให้กับวัดบางลี่เจริญธรรมจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวัชระเพชรทองได้ไปร่วมงานศพอาจารย์ท่านหนึ่งที่ศาลาดำรงสกุลวัดบางลี่เจริญธรรมตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ได้สังเกตเห็นป้ายเหลืองทองมีการระบุชื่อผู้บริจาคว่าคุณธานีอ่อนละเอียดบรรทัดต่อมาชื่อคุณกรกสิบัวแย้ม พร้อมจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทซึ่งทั้งสองคนนี้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างไรจะเกี่ยวโยงกับข่าวดังอึกทึกคลึกโครมอยู่ในขณะนี้หรือไม่ ก็จะต้องให้ทางวุฒิสภาสอบสวนกันต่อไป นายวัชระเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนได้เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานเพื่อนำเสนอต่อนายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภาใช้เป็นข้อมูลเบาะแสว่ามีความเกี่ยวโยงกับข่าวที่สวท่านหนึ่ง กับเธอคนนั้นหรือไม่อย่างไรก็ติดตามรับชมกันต่อไป ข่าวต่อมาเราไปที่สถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเวลา สิบสองนาฬิกา พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหัวหน้าชุด สปอสตลที่สี่ เปิดเผยว่าจากกรณีการจับกุมเว็บพนันออนไลน์ แปดแปดแปด Point เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นเครือข่ายของแอดดี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาจำนวน หก ราย ยึดเงินสดกว่า สิบ ล้านบาท และทรัพย์สินอีกกว่า สามสิบห้า ล้านบาท รวมทั้งสิ้นกว่า สี่สิบห้า ล้านบาท จากการสอบสวนขยายผลทราบว่ากลุ่มขบวนการดังกล่าวเกี่ยวพันกับบุคคลอีกจำนวนหนึ่ง จึงรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม กลุ่มดังกล่าวมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่รายหนึ่งที่เราได้ออกหมายจับและเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเมื่อคืนวานที่ผ่านมา ได้รับประกันตัวไปในวงเงิน สองแสน บาท